เครื่องราชสักการะสมเด็จพระวรรณรัตน์เจ้าอาวาสพระอนุสาวนาจารย์ วันเดียวกันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งทรงพระผนวชพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้อุปทูตสหภาพพม่ากับคณะเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายอัฐบริขารที่ประธานาธิบดีสหภาพพม่าส่งมาถวายณพระตำหนักเพชร วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งทรงพระผนวชเสด็จพระราชดำเนินไปทรงรับบิณฑบาตณวังสะปทุม สมเด็จพระราชชนนีทรงถวายอาหารบิณฑบาตในพระตำหนัก และทรงรับอาหารบิณฑบาตจากพระบรมวงศานุวงศ์ เวลา สิบหกนาฬิกา พระเถรานุเถระและบรรพชิตจีนยวนเข้าเฝ้าถวายพระพรณพระตำหนักเพชร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งทรงพระผนวชพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ฉายพระบรมฉายาลักษณ์ร่วมกับพระเถรานุเถระและบรรพชิตจีนยวน วันที่ สามสิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ณ วัดราชบพิตรสถิตม